นางผมหอม ตำนานลูกชายลูกสาวช้างแห่งปราสาทบ้านพลวง เปิดเรื่องนำเสียงช้านุ่มลึกลับ ท่ามกลางผืนดินอีสานใต้มีปราสาทหินเก่าแก่แห่งหนึ่ง ที่ผู้เฒ่าผู้แก่เรียกขานกันว่าปราสาทบ้านพลวง และที่นั้น มีตำนานของหญิงสาวผู้หนึ่ง ที่ผู้คนเรียกว่านางผมหอม เล่ากันว่า นานมาแล้วเมื่อปราสาทบ้านพลวงยังรุ่งเรือง มีหญิงสาวรูปงามผิวพรรณผุดผ่อง เส้นผมยาวดำคลับ และมีกลิ่นหอมอ่อนติดกาย แม้ไม่เคยใช้น้ำอบหรือดอกไม้ใดๆ ชาวบ้านจึงเรียกเธอว่านางผมหอม แต่นางผมหอมไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาแท้จริงแล้ว นางเป็นลูกสาวช้างผู้ถือกำเนิดจากพญาช้างผู้พิทักษ์ผืนป่า ที่แปลงกายเป็นมนุษย์ เพื่อเฝ้าดูแลปราสาท และที่ส่วนน้องชายของนางเป็นลูกชาย ส่วนน้องชายของนางเป็นลูกชายร่างกายแข็งแรงกล้าหาญมีหน้าที่ปกปักรักษาผู้คนและคุ้มครองศาสถาน วันหนึ่งเจ้าชายหนุ่มจากเมืองไกลเดินทางมาพบเห็นนางหอม ที่กำลังตักน้ำอยู่ใกล้ปราสาท เพียงสบตาหัวใจของทั้งสอง ก็สั่นไหวกลิ่นหอมจากเส้นผมของนาง ไม่ใช่กลิ่นดอกไม้ แต่เป็นกลิ่นแห่งผืนป่าแห่งความบริสุทธิ์และความศักดิ์สิทธิ์ ความรักของคู่งดงาม แต่ต้องห้ามเพราะลูกหลานช้างผู้พิทักษ์ไม่อาจครองรักกับมนุษย์ได้หากฝืนชะตาปราสาทจะล่มสลาย และพื้นดินจะสูญสิ้นความอุดมสมบูรณ์ เมื่อความจริงถูกเปิดเผยนางผมหอมจำต้องเลือกระหว่างความรักของหัวใจกับหน้าที่ที่ต้องรักษาแผ่นดินในคืนเดือนมืดนาง และน้องชายกลับคืนสู่ร่างช้างศักดิ์สิทธิ์และหายไปในผืนป่าทิ้งไว้เพียงปราสาทหินและตำนานที่เล่าขานมาจนถึงทุกวันนี้ ผู้เฒ่าบอกว่าในคืนฝนตกเบาหากใครได้ยินเสียงช้างร้องแผ่วลอและได้กลิ่นหอมอ่อนลอยมากับสายลมนั้นแขวอือนางผมหอมยังคงเฝ้ามองปราสาทบ้านพลวงไม่เคยจากไปไหนผิดเรื่องน้ำเสียงสงบคำสาบานแห่งผืนป่า แม้นางผมหอมจะหายไปจากสายตามนุษย์ แต่ตำนานของนาง กลับยิ่งฝังรากลึกในหัวใจผู้คนรอบปราสาทบ้านพลวง หลังจากคืนนั้นเจ้าชายหนุ่มไม่เคยกลับเมืองของตนอีกเลย เขาเลือกปักหลักอยู่ใกล้ปราสาท เฝ้ามองป่า เฝ้ารอ ทั้งที่รู้ดีว่านางหอม อาจไม่มีวันกลับมาในร่างมนุษย์อีก หลายเดือนไปพื้นป่ารอบปราสาทกลับอุดมสมบูรณ์ ผิดปกติฝนตกต้องตามฤดูกาลต้นไม้เขียวขจีราวกับมีใครบางคนเตกำลังดูแลมันอย่างเงียบ ชาวบ้านเริ่มเชื่อว่าลูกชายลูกสาวช้างยังคงเฝ้าพื้นดินแห่งนี้อยู่ คืนหนึ่งในคืนพระจันทร์เต็มดวง เจ้าชายได้ยินเสียงกิ่งไม้ไหวก่อนจะมีกลิ่นหอมอ่อนดวนที่เขาจำได้ไม่มีวันลืม ท่านยังไม่ไปอีกหรือ เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้น เขาหันไป และเห็นเงาหญิงสาวยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เส้นผมยาวสยายสะท้อนแสงจันทร์ ผมหอม เขาเอ่ยชื่อที่เก็บไว้ในหัวใจ นางผมหอมไม่อาจก้าวเข้ามาใกล้ดวงตาของนางเต็มไปด้วยความอาลัย หากเราพบกันมากกว่านี้คำสาบานของพื้นป่าจะถูกทำลาย นางกล่าวด้วยเสียงสั่น เจ้าชายคุกเข่าลง ข้าไม่ขอครอบครอง ข้าเพียงขอให้รู้ว่าท่านยังมีชีวิตอยู่ และยังจำข้าได้ นางผมหอมยิ้ม รอยยิ้มสราแต่แสนงดงาม ความรักของเราไม่ได้หายไปไหน มันเพียงเปลี่ยนรูปแบบ เป็นการเฝ้ามอง เป็นการคุ้มครอง โดยไม่อาจจะแตะต้อง ก่อนรุ่งสางนางผมหอมจางหายไป เพราะหมอกเหลือเพียงรอยเท้าช้างรอยเท้าช้างขนาดใหญ่สองรอยอยู่หน้าปราสาท นับจากวันนั้นเจ้าชายกลายเป็นผู้ดูแลปราสาทและพื้นป่าแทนคำสัญญาที่ไม่มีวันเอ่ยออกมา ผู้เฒ่ากล่าวว่าลูกชายช้างคือผู้พิทักษ์กลางวัน ส่วนนางผมหอมคือผู้เฝ้าปราสาทยามค่ำคืน หากใครมีจิตใจบริสุทธิ์จะได้กลิ่นหอมเป็นสัญญาณว่า พวกเขายังอยู่ บางความครองคู่แต่เยงระเบิดสารังเสียสาตาและการที่เราคณะปลาฟาร์เซลที่พื้นป่ายังหายนานในข้างคอร์สวันวันเดอร์สตราบทั้งเตเรนซีนผ่านยังไงตาต่อยชิมไลไอแห่งปราสาทบ้านพลวงเปิดตอนเสียงระฆังหินแผ่วลมกลางคืน กาลเวลาผ่านไป ปราสาทบ้านพลวงค่อยเงียบงัน เมืองรอบข้างเปลี่ยนแปลง ผู้คนผลัดรุ่น แต่ตำนานยังไม่เคยจางหาย เอ๋เจ้าชายหนุ่มกลายเป็นชายชราเส้นผมขาวโพลนแต่ดวงตายังมองผืนป่าด้วยสายตาเดิมไม่เคยเปลี่ยน ทุกคืนพระจันทร์เต็มดวง เขาจะจุดตะเกียงหินวางไว้หน้าปราสาท เพื่อบอกว่าข้ายังอยู่ คืนหนึ่ง ฝนตกหนักกว่าทุกปี สายฟ้าผ่าลงกลางป่าพื้นดินสั่นสะเทือน ผู้คนตั้งหลบอยู่ในบ้านทว่าชายชรากลับเดินฝ่าสายฝนไปยังปราสาทราวกับมีใครเรียกหา กลิ่นหอมอ่อนนานลอยมากับสายลม แรงกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ถึงเวลาแล้ว เสียงนางผมหอมดังขึ้นชัดเจน และใกล้กว่าที่เคยเงาร่างหญิงสาว ปรากฏกลางสายฝนงดงามไม่เปลี่ยน ดังวันแรกที่พบกันคำสาบานของผืนป่ากำลังจะสิ้นสุดนางกล่าว เมื่อผู้เฝ้าปราสาทได้ทำหน้าที่ครบถ้วนตลอดชีวิต ชายชรายิ้มน้ำตาผสมกับสายฝน ข้าไม่เสียใจที่ได้รักเจ้า แม้ไม่เคยได้ครอบครอง แสงสีขาวสาดสว่างทั่วปราสาท เสียงช้างกึกก้องดังกังวานไปทั้งผืนป่า ลูกชายช้างปรากฏกายขึ้นยืนเคียงข้างนางผมหอม เมื่อแสงจางหายชายชรานอนสงบใต้ต้นไม้ใหญ่หน้าปราสาทบนในนา มีรอยยิ้มแห่งความสมหวังตั้งแต่นั้นมา ไม่มีใครเห็นนางผอมอีกเลย แต่ผู้คนกล่าวว่าปราสาทบ้านพลวงไม่เคยแห้งแล้งเป้ายังอุดม และทุกคืนฝนพรำจะมีกลิ่นหอมลอยผ่านเงียบ ด้วยความสูญเสีย แต่จบลงด้วยการปกป้องที่ยืนยาวกว่ากาลเวลา หากวันใดคุณได้ยืนอยู่หน้าปราสาทบ้านพลวง แล้วได้กลิ่นหอม แล้วได้กลิ่นหอม โดยไม่รู้ที่มาจงรู้ไว้ว่าผู้พิทักษ์ผืนป่ายังอยู่ตรงนั้นเสมอ คุณ FC ทุกท่านที่ติดตาม และอยู่กับเรื่องราวนางผอมมาจนถึงตอนจบ ทุกการรับฟังทุกคอมเมนต์คือกำลังใจสำคัญของช่องนี้ ขอให้กลิ่นหอมแห่งตำนานอยู่ในหัวใจของทุกคนเสมอค่ะ ขอบคุณ FC ที่ร่วมเดินทางไปกับตำนาน นางผมหอม ความรักความศรัทธาและคำสาบานของผืนป่าจะคงอยู่ได้ ก็เพราะทุกท่านที่ยังรับฟังและจดจำแล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าต่อไปค่ะ หอมและเรื่องนางชายลูกสาวหางคำและลูกชายลูกสาวช้าง ไม่ปรากฏหลักฐานทางประวัติศาสตร์ว่าเป็นเหตุการณ์จริงตามบันทึก แต่ถือเป็นตำนานพื้นบ้านและความเชื่อท้องถิ่นที่ผูกโยงกับปราสาทบ้านพลวงจังหวัดสุรินทร์กล่าวคือ ปราสาทบ้านพลวงมีอยู่จริง และเป็นโบราณสถานของโบราณ ตำนานนางผมหอมเป็นเรื่องเล่าที่ชาวบ้านถ่ายทอดกันมา เพื่ออธิบายความศักดิ์สิทธิ์ความอุดมสมบูรณ์และการคุ้มครองผืนป่า การที่ช้างแปลงกายเป็นคน เป็นสัญลักษณ์แทนผู้พิทักษ์แผ่นดิน ความอุดมสมบูรณ์และอำนาจศักดิ์สิทธิ์ ดังนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องจริงเชิงประวัติศาสตร์ แต่เป็นเรื่องจริงเรื่องจริงในความเชื่อและความเชื่อและวัฒนธรรม ซึ่งในโลกของตำนาน ความจริงไม่ได้วัดจากหลักฐาน แต่วัดจากการที่เรื่องเหล่านั้นยังถูกเล่ายังถูกจดจำตกไว้และยังมีความหมายต่อผู้คน ถ้าคุณต้องการ ฉันสามารถตำนานพื้นบ้านและความเชื่อท้องถิ่น ที่ถ่ายทอดสืบต่อกันในชุมชนรอบปราสาทบ้านพลวงจังหวัดสุรินทร์มหามังแชร์มิได้อ้างอิงว่าเป็นเหตุการณ์ว่าปราสาทงานแต่เป็นเรื่องเล่าที่สะท้อนความศรัทธาความรักการเสียสละ และการคุ้มครองผืนแผ่นดิน ในมุมมองของผู้คนในอดีต โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับเรื่องราวนี้ ในฐานะตำนานแห่งวัฒนธรรมและจิตวิญญาณของถิ่น ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและร่วมรักษาเรื่องเล่าให้คงอยู่ต่อไป